อ้ายคริส how are you my friend จะอีกชื่ออะไรอีเบียมานั่งนี่กับแม่แล้ว อ่ะฝรั่งที่เขาจะเอาแม่ไปเย็ดเมื่อกี้ไงอี
เออ
สุดท้ายเขากลับกันเองเบียร์ตัวดีๆทุกคนรอดูเบียร์นะเบียร์คือซูเปอร์สตาร์เวอร์เบียร์เห็นใช่ไหมวันนี้ที่
เราก็นี่ไงก็ใส่ทั้งหมด
เมื่อใครมาใกล้เดี๋ยวเพชรไปนู่น
สีลมอ่ะ
เออ
ทุกคนโหวตเบียร์มาก
เออเออเออ
เบียร์คือซูเปอร์สตาร์จริงคริส you okay my friend
เออเออ
คิดหัวเราะคิดหัวเราะคิดหัวเราะคริส that's my friend lady boy name เจเบียร์คริส my friend name เจเบียร์นั่งค่ะ
จะไป
นั่งค่อมหัวแม่ไปเลยจะแคร์อะไรอ่ะ
พี่คน
คริส you have to drink. Good to see you. Good home. I'm at hotel already, my friend. Chris, where are you now? I'm not happy นะ Chris. You go with another
แม่กินได้ปะ
หน่อยหนึ่ง
game.
ก็เมื่อกี้หนูบอกให้ถามเอาไงเอามัน
เอานี่หน่อยหนึ่งพอแล้ว
เบียร์เล่ามาสิว่าหนู happy ไหมวันนี้
โอเคมากมีความสุขมาก
เบียร์หนูเห็นไหมว่าสีลมทุกคนอะเขารักหนู
ก็เดินเข้าไปอ่ะ
มาคุยหน้ากล้อง
ตั้งแต่เริ่มเดินเข้าไปอ่ะรู้สึกเลยว่า
ใช่ทุกคนเขารักรอคอยเบียร์มาก
เขาบอกว่าเฮ้ย แม่เจ๊เบียร์เจ๊เบียร์จะเราบอก
ใช่
ตั้งแต่เดินเข้าไปเลยแล้วเขาขอถ่ายรูปแบบ จนเหนื่อย
Everyone wait to see you and take picture with you, you know เบียร์
น้อยนะ
ขอถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลย
Same here also at home. No, you not go home. I know, Chris. You go with another man. You don't care me. Kid, you go with another man. You don't wanna go with me. You don't love me, my friend.
หน่อยแล้วหนึ่งหน่อย
<laughs>
หน่อยอีดอก
Chris.
อันนี้อยู่เมืองนอกหรือเปล่าเนี่ย
No, สีลม Chris, you go with a German man.
หน่อย นะ
You don't care me. You not love me like my friend. Chris, you not good. อ๋อพี่น้ำปลาโอเค
อ๋อพริกน้ำปลา
พี่เบียร์เบียร์ไหนผู้หญิงที่มาจากหาดใหญ่อยู่ที่ไหนที่หนูบอกแม่อะ
อาจจะอย่างว่าไอ้มุกเนี่ยอยู่ คอนโดเนี่ยไออะไรอะไร
เออเขาได้พูดแต่เบียร์เลือกที่จะมานอนกับพวกเราเพราะเบียร์น่ารักไง
ไอ้
ฟัน I do what you do, Chris.
มุก น้อง สาวมันเรียกอะไรนะ
You go with another man. You not go with me.
จองผู้ชายใน บาร์โฮสไว้ให้ฉันบอก
You love German man.
มันไม่ใช่แนวฉันน่ะ
อืม
ฉันไม่ชอบอะไรแบบนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบจริตแบบนั้น
เรื่องราวดีๆเวอร์
ฉันไม่ชอบเอาจริงฉันไม่ชอบผู้ชาย แบบบาร์โฮสมันดูเหมือน
Chris, when I see you again today, that's my birthday นะ
กันไม่ชอบ
Chris.
บาร์โฮสเราต้องมีตังค์ไปซื้อเอง
ใช่
โอ้ยวางสารลมก็ได้แล้วป้าเบียร์
ถูกต้องที่สุด
500 700กินงูยิ่งกว่า
เมื่อกี้เนี้ย
Tinder มี300
ลุก ลุกรับใสเลิศ500
จริงเหรอ
500แบบทำสักมานี่มังกรแบบโอ้ย
นี่เมื่อกี้เบียร์ได้ผู้ชายสัก
เจอ สุดสาครขี่หลังเข้าไปเลย
No, I send you picture. I wait your picture. You send me to Instagram or Facebook, please, my friend. แม่กี่ไม้ครับวันนี้พูดมา
แม่โดนเท
ผู้ชายเทกูเวอร์ผู้ชายเทเพชรเวอร์อดัมอะอดัมเทแม่เวอร์หายไปแต่
เออนางกลับตอนไหน
นางเมานางเมานางเมา
อ๋อ
พรุ่งนี้เนี่ยต้องขอโทษแม่แบบเป็นการใหญ่เลยอะลุกลับสลับเลิศดี
ก็ บอกหนู ลงมาจากชั้นสองใช่ไหม
Thanks for celebrating with us.
บอกลงมา เจอนางอยู่คนเดียว
Oh, you're welcome, my friend. I want you go to Buriram, please. I want to take care you everything too. With เจ๊เบียร์คนละยำ This my friend, she popular too in the social media. Hi, why I อุ้ยมาทั้งสองคนเลยเลิศ Why I cannot see your man? คุณไม่เลือกผู้ชายสักคนเลยเหรอ tonight เลยนก I wanna say นกเบียร์ผู้ชายถามว่านกเบียร์มาดิผู้ชายถามว่าทำไมแม่ไม่เลือกผู้ชายกลับมาสักคนเลยในเมื่อผู้ชายมารุมล้อมเยอะ
แอมนก
I am นก you know. I am bird, you know, bird นก
นก
อีเบียร์ชอบเลย My face she happy.
นก
My face she happy when I'm นก
นกไม่โดนแย่ง
Birthday นะแม่ขอบพระคุณมากๆค่ะ
นกนก
นกบวกนกบวกนกบวกนก
นกหนึ่งนก
เลิศแต่เบียร์ได้อ่ะงงไหมเบียร์ได้ผู้ชายแต่เพชรนกอ่ะ พี่เพชรร้องเพลงให้ฟังหน่อยอ่ะไม่มี feel อ่ะ
ไม่
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เลิศ
บอกไม่เบียร์ร้องแทนจะบอกเธอวันนี้
โอเค
ไม่ไหวแล้วแล้วเสียงแหบ
วันนี้ชุดใส่ลุกมันเลิศเนาะเบียร์เนาะแต่อีเบียร์ก็เซ็กซี่มากเอามาแม่ไม่เข้าใจทำไมไม่ใส่ชุดเพชรไปอ่ะเพราะอะไร
กลัวมันพัง
โอ้ยเบียร์
กลัวพัง
แพงนะ
มันแพงไง
ซื้อมาตั้ง4-5 พัน
แต่มันเกิดนะมึงชุดนั้นอ่ะ มันเกิด
พังกลัวพัง
เสียดายซื้อมาแพง
ฟิวเสียดาย
ซื้อแต่ไม่ได้ใกล้กลัวพัง
งงเวอ ร์ ซื้อเสื้อเพชรมาแบบเกือบพันแต่ไม่ยอมใส่งงมาก
กลัวมันพัง
ไม่หลับไม่นอนนอนทำไมครับเพิ่งตี 4มันเช้าแล้วค่ะตื่น ไม่ต้องนอน แม่ อะไรอะแต่ถามว่าพี่เบียร์คิดถึงพี่เอกไหมทำไมต้องบล็อกหนู
คืออะไร คืออะไร
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรไม่ได้ยินเอาใหม่ใหม่
พี่เอกอย่าสลวนจบแค่นั้นแหละ
โหแล้วคนชื่อเอกใครอะ
ไม่อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอันนั้นไม่ต้องไปสนใจนางมาปั่น
มันเป็น ปั่นกระแส
นางมาปั่นอย่าไปยุ่งกับนาง
แม่จะกลับบุรีรัมย์วันไหนคะ tomorrow ค่ะบ่าย 2
มันนี่ ตรงเนี่ยทำไมไม่พิงอย่างเงี้ย เนี่ย ง่ายกว่าไหมอะ นี่ปึ้ง
กับปึ้งเบียร์
ทำไงวะ
ครับ
เนี่ยบอกไปนู่น
ตัวจริงแม่น่ารักมาก
แม่บอกไม่เป็นอ่ะ
บอกตัวจริงนี่เขาบอกว่า
พออยู่ด้วยกันน่ารักสุดๆพี่เพชรกับพี่เบียร์ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกตัวจริงแม่น่ารักมาก
พอเจอพี่เพชรเมากูถอยเลยกูถอยอย่างเงี้ยเลย
ตอแหลมึงติดผู้ชาย
จริง ไม่ถามมาดิ
มึงหายไปไหนมึงเอาผู้ชายไปเต้นอยู่ชั้น 2
ฉันวิ่งหนีพี่เพชรบอกว่าโอ้ยดอกเมาน่ากลัวกูกลัวความหน้าเมาแล้ว
วิ่งหนีทำไม
เมาแบบดอกกระชากกูไปถ่ายรูปกู
แล้ว ไม่แม่อยากให้เบียร์อยู่ยืนเคียงข้างแม่แล้วคนจะเข้ามาถ่ายรูปเบียร์เยอะมากแต่เบียร์
กระชากมันไม่ได้กูถ่ายรูปเหมือนกระชากมาตี
นี่
ไม่แม่อยากให้เบียร์ยืนข้างๆแม่
เขาไปโซนสองที่เป็นผับมานะแม่
จริงเหรอ
ข้างบนเลิศ
โอ้โหนี่มีคนขอใช้ลูกเจ๊เบียร์คนละยำเยอะเหมือนกัน
อะไรข้างบนมีคนไหม
เขาบอกโอ้โห
มีแบบว่าแบบลูกคุณหนู
เต็มเลย นี่ล้วงกันสุดฤทธิ์
เบียร์ชอบสีลมไหม จากประสบการณ์เห็นไหมล่ะ
ชอบชอบแต่เบียร์ชอบด้านบนมันดูน่ารักน่ารัก
ไม่อีนี่ชอบแต่ข้าวสาร
ไม่นี่
ก็ไหนก็ได้
ฝั่งด้านบนที่หนูจะดึงแม่ไปที่แม่ไม่ไปอ่ะ
แม่เคยไปแล้วไงแม่เบื่อ
นี่เหมือนชินใส่เลย
เหรอ
เออบอก
สีลมมา number one มีแต่เกย์หล่อๆสิงคโปร์มาเลโอ้โหผู้ชายแต่ละคนบวช
ไอ้ชั้นนั้นที่เราไปสิงคโปร์ประมาณ30คนได้หล่อหมดเล่
ใช
ย
สิงคโปร์มันเลิศมุนินมุตากาสลอง2 ปีเนาะฮีเนาะแต่รำคาญ
หน่อย
รำคาญ
หน่อย
จะแดกไข่ดาวไหมกูจะจิกให้พวกมึงแดก อย่ามาเยอะสลวนอี140คนที่ดูตรงเนี้ย อันโกกดรักสตรอเบอรี่แม่ลองไปสเปคผับช่ำๆวันนี้ก็ฉ่ำแล้วนะ
กดดีเลย
ออกจากสีลมปุ๊บแม่ก็ไปร้านบานาน่า พี่เบียร์กินยำหน่อยดีรักเพชรรักน้องเบียร์จากแม่ชานาลงค์ดี
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เจอกระโถนข้างล่างนะน่ารักมากประมาณ10คนนะคลิปยังไม่จบสีลม number one yes Chris I love you Chris I love you นะ you number one my friend นะ Chris
แต่คืนแต่ tonight I'm นก
Chris but why today I don't have man
จะดูบุรี
ต้องเปิดอันนู้นจ้ะนู่นนู่นกระจกอยู่นู้น
คนประจวบเหมือนกันจากพี่ชานาลงค์
ไม่
Chris why tonight I don't have man
แม่ ดันไปฝั่งนู้นสิเออน่ะดันไปไม่ดันตรงที่แม่จับน่ะรูปไปจ้า
Chris I'm not understand why tonight I don't have man. I'm not beautiful right my friend? And I wanna say thank you so much. You number one for me tonight, okay? You just say happy birthday to me. I don't know how have some people transfer money to me 5,000 baht for happy birthday. I don't know. You hate two man. No, I'm not hate. I like you. Kid, I like you so. You good friend, okay? อยากเห็นพี่เบียร์เรียกกินยำ พี่เบียร์ go to smoke cigarette เดี๋ยวพี่เบียร์มา Chris, you hungry? You wanna come to my hotel, Chris? We can drink together here until in morning. เลยค่ะสวัสดี200ท่านด้วยนะคะ You are beautiful and happy birthday. Happy birthday, Chris. You go to my hometown, please. I like you more. Thank you. But you cannot fuck me. Chris, you wanna go to my birthday tomorrow? Key, tomorrow I go to airport 2 p.m. and then I make party birthday in my hometown Buriram City. You wanna go with me? ผู้ชายชมว่าสวยหนึ่ง Thank you so much. Yeah, ผู้ชายชมเวอร์ Chris.
Where you are another one from Germany. Happy birthday แม่ Thank you so much for happy birthday to me. I wanna try omelette. Oh my god.
อ้าวไม่ต้องกิน
โยกแต่แม่ชอบมันอร่อย แม่จะกิน
แม่
แม่ชอบ
ไลฟ์สดกล้อง
ตกกระช่างมันเถอะอร่อย
แม่
อร่อยเวอร์ ทะเล
แกไม่ให้หนู <laughs> กล้องอะ
ทุกคนรักแม่เพราะแม่ทำตัวต่ำๆอย่างเงี้ยโยกเชื่อแม่เนี่ย Not hungry anymore. I go to Buriram soon. Wow, good. Kid, when you go, you call me 10 minutes. Petsy, I wanna go Buriram. I will booking hotel for you, please. How many day you want? One day, 2 day, 3 day. I booking hotel for you, my friend. Maybe in no, I don't want maybe. I want sure. Please, I don't want maybe. I want sure. My friend, please. Please, you my friend now, na please. Not say maybe. You just say sure. Petty, I'm sure I go to you in Buriram, please. You in hotel now?
กระโดดกระโดดไปแล้วนะ
เมาหรือเปล่าวันนี้อ๋อหนูไม่เคยเมาอ่ะ เพชร never drunk.
ข้างนอก แม่ข้างนอกกระโดดไปแล้วมั้ง
ใครเมาอีเบีย
กระโดดไปแล้วมั้ง กระโดดยัง
ก็ความล่านออกมาไงอีเบียเมาไงว่า
เออใส่ฟิลเตอร์
ทำไมเบียร์ต้องเมาอ่ะเพชรกลัวอ่ะกูไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์หรออะไรมาตั้งนานแล้วอะไรโยกแม่กลัว เพราะตัวจริงแม่สวยมากนี่อ่ะใส่ฟิลเตอร์แล้วสวย I have holiday in November. I come for sure, no maybe. Good. Promise, my friend. See you in November. Please, you know I have broken heart on my birthday. พี่เบียร์อยู่ตรงระเบียง Chris, you know I have broken heart on my birthday this year. And thank you so much. You make my birthday very good. ไข่อร่อยไหมแม่ อร่อยค่ะ ตกพื้นแล้วอร่อยมาก
ทำช่องคู่เพชรเบียร์เลยแม่
จริงเหรอ กะเพรามันอร่อยวะ ดึกขนาดนี้ครัวไม่ปิดงงมาก
24 ชั่วโมงจ้ะหนูถามแล้ว
จริงเหรอบุ๊ก
นุ่นกลับมากินคนแรกเลยนุ่น
อะไรอ่ะ
บอกพี่เบียร์ไง นี่โทรมาบอกโยกสั่งข้าวให้แม่หน่อยแม่กำลังถึงอะไรแล้วพอแม่มาอีกคนนึงแม่บอกโยกสั่งข้าวให้แม่ด้วย
เมื่อวานอีเบียได้ผู้ชายแต่ทำไมวันนี้ไม่ได้อะหรือว่าได้อ๋อได้แล้ววางศิลาลงแล้วไม่หีออกแล้วอีข้างหลังI
ได้แล้ว
know, but I tell you, you have คุณมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมอุ้ยคริส thank you so much.
แม่ไม่ รับ
Your word that's make me very negative.
แม่ไม่รับแม่รับแม่
Your word that's make me have neck
นม ออกไลฟ์สด
Chris, your word.
อ๋อผมบอกแต่ไม่เห็นแต่ไม่เห็นไม่เห็น
บังไว้อยู่
Don't look at the broken heart.
ผมบอก ไหลบังไหลบังไว้ไหลผมบอกไหลกับเพชรบัง
Think about the who hurt your heart.
ไว้
Thank you, my friend.
ก็เปิดนมไปเลย
Thank you. มีซื้ออุ้ยเบียร์
มี
ทำตัวต่ำ You look lady boy behind me, Chris. She that low level กะหรี่ you know, Chris. Chris, you know prostitute.
กะหรี่ you know
กะหรี่ you know Chris. On the English that say prostitute, but the Thai people say กะหรี่
กะหรี่
Chris, on the English you can say prostitute, but in Thai language you just say กะหรี่ She happy. She wanna be กะหรี่
มันมีกะหรี่
Chris, she wanna be กะหรี่ She want to be กะหรี่
พี่เบียร์
พี่เบียร์เรียกกินยำหน่อย
เรียกกินยำหน่อย
Chris, she wanna be กะหรี่ you know.
เอ อ
Ha ha ha, I see them นี
เออ่ ชอบกะหรี่เหรอ
ผัวว่าผัวเห็นนมเบียร์เลย Chris, better we come together to drink together. Why you go with another man? Why you go with German man for what?
ผมว่า
เปิดอีกพี่เบียร์หนูอยากเห็นไม่ได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่จะโดนบล็อก ถ้ากูขิดรอบเนี้ยคือ1 เดือนนะกูไม่มีงานทำ
ถ้ากูคิดรอบนี้
เออ
อีโมจินี่อ่านว่าอะไร
กะเพราอะไรวะ
เพชรเห็นเพชรแทง
แพ่ไม่แย่ โรงแรมนี้มันเลิศกะเพราอร่อยอะ
พอเลย
ไรนี่มีกลิ่น
แต่วันนี้เบียร์เรียบร้อยนะเบียร์ไม่เมางง
ไม่เมาแล้วเรียบร้อยมันเป็นอย่างนี้ถ้าเมาแล้วแบบโอ้ไม่ได้เลยพอ
นี่
ขอตัวเองว่าฉันยังไม่เมา
อาแสดงยังไม่เห็นรูปที่หนูลงหน้าเฟซเรา
And I wanna say thank you to Viva วันนี้ร้าน Viva น่ารักมาก
อันนั้นคือเต้นแบบน่ารักอะ feel แบบ โอเค อันนั้น
เบียร์เบะปากใส่เพชรอย่ายอมนะ
ถ้าอีสานลำเพลินอะมันจะเป็นอีก feel แบบ5 4 3 2 เริ่มอย่างเงี้ย
แม่หนูอยากเห็นนมเจเบียร์นมเจเบียร์สวยจริงลูก ผู้ชายประจวบโหวต
เออ
และแม่จะนอนกันตอนไหนคะตี 4ค่ะ
เห็นนมเจเบียร์แล้วชักว่าวรอเลย
เฮ้ย
Chris is fake. No, not talk. Chris is fake. Chris, that's good friend, okay?
อยากให้พี่เบียร์ใช้ iPhone
ใช้ไม่เป็นไม่เอา
ดูถูกชาวบ้านแอบบูลลี่แล้วหนึ่ง
เพราะกล้องจะได้ชัดไงแม่
บูลลี่อีพวกชั้นต่ำ
บุรี
มึงบูลลี่ลูกกูอะไรอีเหี้ย
เออ
ทาทา good morning, my friend.
นึกว่าทั ทยา
Tomorrow I go back to บุรีรัมย์ You wanna go to ทาทา tomorrow go to my birthday party. I will go to sleep now. Was very nice to spend time with you.
อ้าวแม่ไม่ใช้ เหรอ
Okay, my friend, good night. Chris, we have talk tomorrow, okay, my friend. เบียร์คริสเขาหล่อนะฝรั่งที่จบจุบปากแม่ You can say something to Chris.
สวัสดีค่ะ
She said สวัสดี to you, Chris. <laughs> Chris, she said
Good night นะไป นอนลูก
Chris, she very popular นะ in Thailand. She cooking very well, you know, papaya salad or seafood salad. She number one in Thailand. She very popular. She named Beer.
คนละยำ
Beer. No, not love. She named Beer Leo.
But you just fuck me, not fuck her. คุณเย็ดฉันไม่ต้องเย็ดมัน Why is she writing I'm fake? No, she not. Maybe she think you not honest or sincerely to me. Don't worry, my friend. Don't think a lot about social media. Everyone that's stupid, please. เนี่ยสวัสดีครับคุณเบียร์อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
คลิปน่ารักอ่ะ Kid, you don't worry about stupid comment, okay? Please believe me. Stronger in your mind, stronger in your เขาซีเรียสไงทำไมผมต้องไปด่าเขาอะไรเงี้ย Don't serious anymore about Thai people stupid. Morning นะคะ กินยำไหมลูก เบียร์กินยำไหมลูก
เออ
เลย เออโยอยากเย็นแล้วใช่ไหมลูกไม่จะได้ขึ้นห้อง
เรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อยไปแล้ว
ว้าววาย
แรงมา
ให้หนูรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนั่งแหละเข้ารอเพื่อนรอเขาเย็ดกลางเออเลิศ
ก จริงเหรอเบียร์ เรื่องราวดีๆเวอร์
ตลก
เลิศ
ดาวทวิตเตอร์ See you tomorrow. Okay, see you tomorrow 6 o'clock London Steak and แล้วก็ไปร้านต่อที่ตะวันแดงบุรีรัมย์นะเพื่อนนะโอเคนะ
อ๋อ ตกใจนึกว่า กลับไปด้วย อ่ะแม่ซื้อมาให้
อะไรอะซื้อมาของแม่แม่ฝากหยกไว้แล้ว
เออ
ขอบใจลูกมากใส่กระเป๋าให้แม่ พรุ่งนี้แม่กลับบ้านแล้ว แม่จะไปขายให้หมด
อ้าวทุกคนก็กลับหมดนี่ไม่กลับเหมือนกันไม่อยู่แล้ว
เอาแหละ
กลับเหมือนกัน
เอาแล้วเพื่อนหนูที่มาจากเมืองนอกนะ
ก็ไปหานางพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับ
วันนี้ได้เจอนางยัง
เจอแล้วนาง
ไม่แล้วผู้ชายคนไหนที่หนูเอาไปเย็ดเอาไปโชว์ตัวที่เลย
อันนั้นเป็นน้อง
ตะแหลอีเบียร์ชอบเย็ดลูกเย็ดน้อง
<laughs>
ไม่หลับไม่นอน สวัสดีเจติ๊กบุฟเฟ่ด้วยนะคะ Over yummy you too. I believe
ไม่แล้วหนูงงนี่ใครโอนเงินเข้ามา
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ใครโอนเงินเข้ามาให้หนู120ไม่รู้ ดูไม่ได้ด้วยว่าใคร โอน
Please, I have to go my room
เออ
now.
หนูงง
เออก็ใช้ไปก่อน
ไม่ใช้ไม่ใช้
ใครไปโอนไปก่อนกูใช้ไปแล้ว
ไม่รู้ ดูชื่อคนโอนไม่ได้ด้วย หนูก็งงว่าใคร
เจ๊เบียร์
โอนน้อยใช่120
นมออกเวอร์
เออโอนน้อยอีก
ใครโอน ไม่รู้
หัวนมแม่เบียร์สวยมาก
เอา
อ้าว
หัวนมแม่เบียร์สวยมากว่าสัมีนาแล้วเนี่ยมีนาตายนี่นี่นี่มีนา มีนาสตีนนี่
มีนานอนเลย
มีนาตายอ่ะ มีฟอยไหมลูกฟอยแม่ฟอยพ่อมึงเนี่ยสันดานต่ำอีพวกเล่นยาช็อกคิดว่าดูจะต่ำเหมือนตัวเองไงอีพวกควย
ช็อตฟิลช็อตฟิล
ไม่ช็อตหรอกแม่แค่อยากด่ามันมึงเห็นเขาเฮี้ยแล้วมึงคิดว่าเขาจะเฮี้ยตลอดเวลาไงมึงไม่เคยคิดว่าคนเราจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไงเนี่ยอีพวกชั้นต่ำ ไม่เลิศสันดานมึงไม่เลิศพ่อแม่มึงสั่งสอนมาไม่เลิศ
ไม่เลิศ ไม่เลิศ
คิดว่าเขาต้องเล่นยาแล้วตั้งหม้อกันอีสตีนนี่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 
นี่
คนเราสามารถเปลี่ยนความคิดตัวเองได้นะคะ อย่าคิดว่ากูจะต่ำตมเหมือนพวกมึงตลอดเวลาอีสตีน
เอ้ย
กูไม่ต้องการมีงาน Good night เพชชี่ you beautiful เลย Thank you my friend Kit
เออเลิกขนาดโชว์ตีนยังไม่ได้พูด เลย
Kit I will tag you later when I go to my room okay 10 minutes my friend 10 minutes Kit I call you เนี่ยอีพวกความคิดต่ำๆอีพวกความคิดต่ำเบียร์หนูต้องเป็นคนเลอค่านะแม่ลูกเชื่อพี่เพชรนะเบียร์
เออ
แม่รักหนูนะ
หยุดเติมหยุดเติมหยุดตัก
ไม่ อย่างที่แม่พูดอะ
รู้หรือไม่มันก็ไม่มีมันไม่มี feel
เติมไม่เดือดร้อนใคร
มันก็ไม่มี feel อยากเติมแล้วเอาจริง
เออ จบ
กูไม่เติมก็ยังไม่ดีอีกเนี่ยไม่เติมถึงจะน่ารักเนี่ย
ต่อไปเนี่ย ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์ด่ามึงว่าเติมยังกี่จีกี่แถวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรารู้ตัวเราเองที่สุดว่าเราเป็นคนเลิศคนเก๋
อืม
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว งูโผล่งูเพาะไม่อยากจะด่านะขออนุญาตดื่มน้ำก่อนจบ วันนี้ที่สีลมเราเป็นดาวแล้วเบียร์เนาะ
จะบอกงู
ทุกคนวิ่งมาหาอีเบียร์กับอีเบสเวอร์กูงงเพราะอะไรอ่ะเพราะความเป็นซุปตาเพราะความเอาไปด่าเพราะความเอาไปเหยียดหรืออะไร Please tag me I tag you I tag you sure my friend click in 2 minutes okay เปิดรายการแม่แล้วอุ้ย
เอาแล้วไงวิดีโอคอลแล้วสวยขึ้นมาเลย
สวยอ่ะปาดได้ปาดล่ะโอเค พี่ไอแม่ไม่เหลือเงินแล้วลูกไอ ยาย I tomorrow my birthday but now I don't have money you just send me money I tomorrow I want to show power I big big birthday I สามแอป
ไอ้ว่าได้โชว์ power
วันนี้แม่ฟาดเวอร์เปิดแบ็คแม่แลกลิ้นกันหน่อยกับเจ๊เบียร์โอเค
แม่
ไอแม่รับงานอีนารามา15,000หมดเกลี้ยง เปิดแบ็คตัว
ตัว
ไปสีลมคนมองไอแม่เจอไม่พูดดีกว่าไอไปสีลมหมดเกลี้ยงตัวผู้ชายโหวตเวอร์เปิดแบ็คแค่3,500เองไอกระจอกเวอร์กรุงเทพมันกระจอกจริงนะไอแม่เหนื่อยอ่ะ
เอาไป
กินยำไหมลูกจากน้องเบียร์นี่
วันเนี้ ยหมดไป5,000กว่า
กระจอกยก
กูเกลียดกูเกลียดนะ
ขอให้แม่ทั้งคู่มีงานเฮงปังนะคะขอบพระคุณค่ะ
สาธุนะ
จะบอกเธอวันนี้อีเบียร์เรียบร้อยเวอร์เพชรก็งงเหมือนกันนะเพราะอะไรอ่ะ
เอ อ เพราะไม่เมาไง
ตอแหลจริงเหรอ
จริงเพราะไม่เมาเพราะไม่เมาก็เป็น feel เดิม
แต่อยากได้ผู้ชายเสื้อดำที่ร้านวีว่ามาก
อันนั้นฉ่ำอันนั้นฉ่ำจริง
หรือ นี่
ดูแน่นดูเลิศดูต้องเป็นเอ็นขึ้นมาเลยแหละ
คนที่เลี้ยงอะเหรอ
โอ้
เลี้ยงอะไร
คนที่ซองแม่เหรอ
คนนะ
กูจ่าย 3,000 ค่ะอย่ามัน
ที่นั่นเขาก็ซองแม่ปะ
ที่นั่นเขาเลี้ยงแต่หมายว่าที่ใหม่กูจ่ายคนเดียว 3,000 แล้วกูเปิดแบบอีก 3,000 เป็น 6,000
โอ้โห
โยก happy ปะอีกกี่ปีแม่จะได้มากรุงเทพ
อีก3 วันอีดอก
อีก3 วัน
เบียร์มาอีก3 วันกูงงมาก
เดี๋ยวเขาจ้างงานไงก็มาอีก
บุ๊ก
ไม่เอาแล้วเบียร์แม่จะกลับไปเต้นแรงเต้นกาแล้ว
ไม่ บุ๊กเขา
แม่จะไปใช้ชีวิต
นี่ไว้
บุ๊กนะ
เขาติดต่อเบียร์ไปแล้วนะเขาเดี๋ยวเขาคงคุยกับแม่
ลูกบอกว่าอีก3 วันเดี๋ยวค่อยมาใหม่
กูจะ ไปเต้นแรงเต้นกาใส่ชุดบิกินี่ พี่เพชรไปนอนแล้วนะอูดแม่อูดพ่อมึงสิอูดเขารักฉันนี่อูดนี่อูดอูดอูดอีสัตว์ อีสตีน อูดแม่อูดพ่อมึงเหรอ ชอบแม่ออกงานคู่กับเจเบียร์เพราะอะไรน้องซานสวัสดีค่ะซาน why you not sleeping พี่เพชรครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากอมควยซานอยากร้องกับซานอยากกินงูซานร้องแล้ว ซานเจเบียร์สวยไหมลูกซานกินยำไหมฮะ นี่เบียร์ชอบอีเบียร์เสียงแหบเวอร์
เสียงไม่มีแล้ว
จะพาอีเบียร์ขึ้นเครื่องบินไปบุรีรัมย์จบแมตช์หน้ากูจะจ้างเลยวันละพันไปหาไปเต้นให้แม่หน่อย3 วัน 3,000แม่จ่ายเองได้
เออ
ไม่นอนห้องกูไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแค่นั่งเครื่องบินให้เป็นอยากสอนนางอ่ะเบียร์มันไม่มีสนามบินใกล้ๆเหรอลูก
ไม่มีประจวบไม่มีสนามบิน
ไม่แล้วถัดจากจังหวัดประจวบคือจังหวัดอะไร
ก็ต้องมานั่งกรุงเทพเลย
กรุงเทพแล้วเนี่ย นครปฐมนี่เขา
หรอ โอเคกูซื้อได้
ไม่ต้อง
ต้องมานั่งกรุงเทพเลย
ไม่ต้องอะไร
นั่งรถมาลงรังสิตให้ได้
จะตีนกรุงเทพบุรีรัมย์เดี๋ยวกูจะพาลูกสาวกูไปเต้น3 วันเก๋ๆ
โอ้เล่ด้วยนะ
มันไม่ไปไม่มันคือนั่งเครื่องบิน
ไม่
ไม่มีตรงนั้นอะ
นั่งรถ
เบียร์นะเครื่องบินแล้วจะตาย
เยเบีย
เชื่อแม่เดี๋ยวเบียร์นั่งประจวบมากรุงเทพแล้วก็กรุงเทพบุรีรัมย์จบ กูให้ลูกกูเชิดๆเลยวันกูยอมเสียสละค่าตัวกูเองให้ลูกกูให้มันไปเจิดฉายที่บุรีรัมย์เลิศ
แกต้องซื้อให้หนูด้วยนะหนูจะได้ไปกับยายเบียร์
ตอนแหลมึงขับรถแบบน้ำมันมึงประหยัดกว่าปะ
เออ
ก็โอนตังมาให้หนูไงเดี๋ยวเติมน้ำมันรถไปไง
เออ เออตอนนั้นมาเราไปบุรีรัมย์เลย
มาอยากให้น้องลองขึ้นเครื่องบินอยากให้นางเก่งเพราะถ้านางขึ้นครั้งแรกปุ๊บนางจะรู้สึกว่าเออกูเก่งแล้วว่ะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากอะไรวะคือหยกขึ้นเครื่องบิน
นางเป็นโรคหัวใจขึ้นเครื่องบินไม่
หนึ่งฉันกลัวด้วย
แค่ถือบัตรประชาชนไปใบเดียวโยอีเบียเชื่อแม่
ได้
ฉันกลัวด้วยแหละ
นางเป็นโรคหัวใจ
เหมือนเราหายตัวลูก30 นาทีถึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วกูจะรอมึงอยู่ที่สนามบินเลย
ไม่ นางเป็นโรค
อีดอกหายตัวงั้น
หัวใจ
ไม่เหมือนหายตัวหัวจะสตรีนนี่เขา
ความ
ฉันกลัวแบบ
ขึ้นได้หมดทุกคนเลยโยกไม่ลองดูสักครั้งในชีวิตเชื่อพี่เพชร แบดคอก แค่กูพูดอย่างเงี้ย MC พร้อมจะโอนขึ้นมาเป็นหมื่นให้มึงขึ้นเครื่องบินอีเบียเชื่อกูดิ
ไม่เอากลัว
อานุภาพของเพชรปาราหน้าเป๊ะใช่ไหมหญิง
หญิงอะไรล่ะ
ยิง
เพื่อนรักไงเพื่อนรัก จะขอสูตรน้ำยำถ้าไปถึงบุรีรัมย์แล้วเห็นไหมล่ะ เรื่องราวดีเวอร์สนามบินหัวหินไม่มี
ไม่มีไม่มีมันเป็นหัวมันไม่
ไม่เดี๋ยวให้ลูกสาวขึ้นรถมากรุงเทพแล้วก็กรุงเทพบุรีรัมย์จบ อีเบียเขา love อ่าวนาง
ที่สุดอ่าวนางกระบี่อย่างเลิศ
อ่าวนางคือ number one นะ
อ่าวนางกระบี่ต้องให้นะช้างบาเลิศ
หรอ
ช้างบาควยแน่น ควยง่ายเหมือนหยิบลูกอมเข้าปาก
ควยใหญ่ควยแน่นอมเลิศอมเก๋
จริงแล้วฝรั่งกินงูแบบว่าเลอค่ะ
กินงูกระเทยเวอร์
ฝรั่งอุ้มฉันไปห้องอ่ะอุ้มจากอ่าวนางเดินประมาณกุยกิโลนึงอ่ะอุ้มอ่ะแต่ขากลับพอเย็ดเสร็จแล้วปล่อยกูเดินกลับเฮีย <laughs> เลิศ มันเลิศตรงนี้ขาไปแต่ขากลับอีดอกปล่อยกูมันขยะ
แม่เบียร์และดูวุ่นวายตลอด